ซาร่าพูดถึงลูกชายและลูกสาวค่ะ เรียกได้ว่าซาร่าคาซิกินีเธอเป็นคุณแม่ลูกสองสุดปัง เมื่อน้องแม็กเวลลูกชายคนโตพูดถึงน้องเอมิลี่ลูกสาวคนเล็กค่ะในทางด้านของคุณแม่เนี่ยถึงกับน้ำตาไหลเลยทีเดียว เชื่อว่าเหล่าคุณแม่หลายๆคน ถ้าใครที่ยินแบบนี้เนี่ยก็คงจะต้องรู้สึกเดียวกันเลยล่ะค่ะ เรียกได้ว่าเธอเป็นอีกหนึ่งสาวที่ฮอตมากๆเลย เพราะว่าด้วยหน้าตาความสวยของเธอ ทั้งในอดีตเทรนแบบนางแบบลูกครึ่งที่กำลังมาแรงทำให้เธอนั้นเข้าไปโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงค่ะ เป็นผู้หญิงที่ฮอตมากๆทั้งในเรื่องของงานและเรื่องส่วนตัวต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าเธอนั้นจะมีลูกที่ต่างพ่อกันแต่สิ่งหนึ่งที่เธอรักมากๆก็คือทั้งสองคนที่เป็นบุตรที่น่ารักของเธอนั่นแหละค่ะจะเห็นได้ว่าบ้านนี้เนี่ยเขาหมั่นมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันอยู่ตลอดในทุกเทศกาลไม่เคยตกเทรนเลยแม้แต่นิดค่ะน้องเอมิลี่เองก็เริ่มโตเพิ่มมากขึ้นแล้วไม่ว่าจะทำอะไรต้องบอกเลยว่าการเลี้ยงดูของคุณแม่ซาร่านั้นเลี้ยงลูกออกมาได้ดีจริงๆแล้วค่ะน้องแม็กเวลเป็นเด็กที่โตพอที่จะรู้ถึงอะไรหลายๆอย่างและเขาเองก็รู้ว่าน้องเอมิลี่นั้นเป็นน้องต่างพ่อกันแต่น้องแม็กเวลเองมีให้น้องเอมิลี่ที่รักกันแบบเกินคำบรรยายจริงๆเลยค่ะเรียกได้ว่าคุณแม่นั้นเลี้ยงน้องมาได้อย่างดีจริงๆรวมถึงน้องเอมิลี่เนี่ยก็โชคดีที่มีพี่ชายที่แสนอบอุ่นขนาดนี้น้องแม็กเวลได้พูดกับซาร่าว่าจะปกป้องน้องเอมิลี่เองทำเอาคนเป็นแม่นั้นถึงกับปลื้มจนน้ำตาไหลเลยทีเดียวละค่ะต้องยอมรับเลยนะคะว่าส่วนหนึ่งนี้ต้องขอชื่นชมในส่วนของการเลี้ยงดูลูกที่อย่างดีเยี่ยมจริงๆยังไงก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับสาวซาร่าด้วยค่ะ